สวัสดีครับคุณลูกค้า หากคุณลูกค้านะครับผมกำลังจะตามหาตัวละครที่มีความสามารถในการก่อสร้างพื้นที่หมอกนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่น่าปวดหัวสำหรับเซิร์ฟไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับผมขอนำเสนอสิ่งดีๆที่เรียกว่า น้อง อนูบิส นะครับผมเพราะว่าน้องนั้นเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับผมในเรื่องการก่อสร้างพื้นที่หมอกแล้วก็ในการโจมตีอย่างดูดสี่ช่องหน้าหลังจัดงานโอลิมปิกที่ไหนก็ได้ที่น้องต้องการนะครับผมโหดกว่าไอ้เจ้าสิงโตตัวนั้นเป็นไหนไหนเนาะอ่าฮะโหดยังไงไปดูกันในเกมเลยนะครับ Let's go ครับ ในตาแรกนะครับผมก็จะพาคุณลูกค้านะครับผมมาต่อกรกับน้องเซียวที่เป็นน้องเซียวอีโวด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เหลือบาดกว่าแรงน้องอนูบิสเลยนะครับผมเพราะว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
น้องโหดยังไงแล้ว เอ้ย โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับผม แบบนี้สบายมากเลยครับคุณลูกค้า เพียงแค่เรานั้นทอยลูกเต๋า
12
คุณลูกค้าก็จะชนะทันทีนะครับผม เวอร์ไปเนาะ เอาละเดี๋ยว
2
ก็ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นก็ได้นะครับผมรอ turn ของเราแล้วค่อยคิดเนาะปล่อยให้น้องทอยไปนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเมืองผุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีเมืองผุดแล้วนะครับ คุณลูกค้าเราก็ไม่จำเป็นต้องก่อสร้างเมืองอีกนะครับผม เพราะว่าเรามีแค่เมืองเดียวเราก็ชนะได้แล้ว
10
หรือเปล่า <laughs> ถ้าเมืองนั้นมันอยู่ใกล้กับศัตรูนะครับผมก็จะชนะได้นะแต่ถ้าอยู่ไกลกันขนาดนั้นนะครับผมเกรงว่าคุณลูกค้าต้องไปสร้างเมืองใกล้ๆน้องเขาเองนะครับผมในการทอย 12 เนาะ
12
แบบนี้ครับ แล้วก็มาลงตรงนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อสร้างพื้นที่หมอกนะครับแล้วก็
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลเปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดเลยครับผม แต่จะไม่มีใครมานะครับผมเพราะว่าไม่มีใครอยู่ใกล้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอย 12 ไปข้างหน้าครับคุณลูกค้า พอคุณลูกค้าลงที่
12
12 นี้นะครับผมก็กด3หลังแล้วก็เด้งกลับลงมาเลยครับถ้าเกิด
ตาฉันแล้ว
skill ไม่ออกนะครับผมคุณลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะทอย 7 หรือว่า 5 ไปด้านหน้านะครับผมเพื่อที่จะก่อสร้างในพื้นที่ใกล้ๆแบบนี้เป็นต้นนะครับคุณลูกค้า
7
ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเด้งด้วยนะครับผม อย่างนี้ไงเราคุณลูกค้าเป็นไง เป็นไง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เฮ้ยเจ้าสิงโตตัวนั้นทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคุณลูกค้า
สร้างแลนด์มาร์ค
คิดดูให้ดีนะครับผม โอเค เป็นไงน้องเซียว บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมน้องเซียว แขวก นี่ไง
ยอด
ง่ายไหมครับคุณลูกค้า ถ้าเกิดยังไม่สะใจนะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไปต่อกันอีกตาหนึ่ง เนาะ ในตาต่อไปผมก็จะนำคุณลูกค้านะครับผมมาทดลองกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวละครสาย victory กันบ้างนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมว่า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราจะโดนวิกจนแบบ one turn kill เนาะเพราะว่าเรามีความสามารถในการเมืองผุดอยู่นะครับผมคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอเคดูจากรูปการแล้วเนาะก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรตามเมื่อกี้นะครับผมก็คือชนะแน่นอน เราดูนะครับผมเราดูนะครับคุณลูกค้า ระหว่างน้องปลาทองทอยนะครับผมเราก็มาดูน้องหมาน้อยของเรานะครับผมหน้าตาน่ารักเนาะ
2
ใช่น่ารักกว่าเจ้าสิงโตตัวนั้นเป็นไหนไหน โอเค น้องปลาทองจะเสร็จหรือยังครับ โอเคน้องปลาทองก็ทอยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะก่อสร้างอะไรมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าก่อสร้างนะครับผมเราก็มีสิทธิ์ที่เมืองจะผุด
9 สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ถ้าไม่ผุด ก็อ่ะ เดี๋ยวนะน้องปลาทองไม่ได้เป็นตัวละครที่ พ่นน้ำไปพ่นน้ำมาเลยครับผมทำไมน้องปลาทองถึงมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหลอดอได้ล่ะ โอ้ just amazing เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็แอบตกใจอยู่นิดหน่อยว่าเอ้ยมีได้ไงแบบ เอาก็ทอยส่องไปเลยสิครับผมอย่าไปกลัวนะครับเพราะว่าเรามีความสามารถในการ
2
ป้องกันจุดสตาร์ทอยู่นะครับผมแต่ได้อีกทีนึงไม่มีแล้วนะครับผมอุ๊ย
ใช้การป้องกันนะ
ทำอะไร ทำอะไรครับคุณกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำให้ผมเขินอายนะครับ
ไม่นะ
คุณกำลังทำให้น้องหมาน้อยของลุงดูแย่ คุณคือใคร คุณก็คือผมเองนะครับผม
12
กดเด้งอีกหนึ่งรอบ แก้ทางได้แล้วนะครับผมสบายมาก
กรุณาเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของน้องหมาน้อยนะครับผมเพราะว่าน้องหมาน้อยทำไมโหด
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเดี๋ยวก็ชนะเองนะครับผมเป็นไงอย่างเงี้ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ชนะเนี่ย ง่ายไหม เนี่ย โจมตีได้ถึง2ครั้งภายในการทอยครั้งเดียวนะครับผมเจ้าสิงโต
เจ๋งอ่ะ ตาฉันแล้ว
ตัวนั้นทำไม่ได้หรอก คิดเหรออย่าหวังเลยนะครับผม แล้วก็ทอย5นะครับผมถ้าได้ ถ้าไม่ได้ ก็ได้7ไงโอเค โอเคก็ทอยไปเลยครับก็ได้7ก็ได้
7
เดินผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นการป้องกันหมวกครั้งสุดท้ายแล้ว <laughs> ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะ โอเค
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
โอเค แล้วก็เลือกที่จะจ่ายหรือว่าไม่จ่ายด้วยนะครับผม เราก็ต้องจ่ายสิครับผมเพราะว่าเรามีเงินเนาะ คุณลูกค้าครับจ่ายไปเลยครับ อย่างงั้นถูกเอา
ตาฉันแล้ว
อ๋อเขาการจ่ายตังค์แค่ครั้งเดียวเองนะครับผมเราก็อย่าไปแคร์อะไรมากแล้วก็จัดอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับผมใช่ไหม โห 20% ก็ยังจะออก
โปรโมชั่นพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
น่ารักจริงๆกดไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมน้องปลาทอง สรุปใครเป็นลูกค้าเนี่ย คนดูใช่ไหม
ยอด
บัตรเชิญไปได้อีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องปลาทองยังไม่สะใจ เย้เห็นไหม
ยอด
ว่าตัวละครที่ก่อสร้างพื้นที่หมอกตัวไหนที่โหดที่สุด
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่ใช่น้องปลาทองตัวนั้นและก็ไม่ใช่เจ้าสิงโตตัวนู้นนะครับผม ในตาสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะมาทดลองน้องอนูบิสให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะครับผมหากคุณลูกค้านะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยมาเล่น LINE เกมเศรษฐี
ติดใจอยากดูน้องต่อยังไงนะครับผมสามารถบอกผมได้ในคอมเมนต์ได้หรือไม่ก็คุณลูกค้าต้องไปหาตัวน้องเองนะครับผมแล้วคุณลูกค้าจะได้รับรู้ว่าตัวละครอะไรที่สร้างหมอกได้โหดที่สุดในเกมเศรษฐีนะครับผมอันนี้ไม่ต้องดูจี้ก็ได้นะครับผมชนะแน่นอนเฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ
โปรดเลือกพื้นที่
ผมจะทำการต่อให้เขาหน่อยไหม ไม่ครับผม ผมจะไม่เคยต่อให้ใคร
ตาฉันแล้ว
ผมจะสู้กับทุกคนด้วยความสามารถสุดๆของผม
2
เพราะว่ามันจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวศัตรูเองด้วยนะที่แบบ โดนลงแบบเบิ่มเบิ่มนะครับ โอเคนะ โอเค
โปรดเลือกพื้น
กดไปตรงนี้ด้วยนะครับผม กดไปเชิญปาร์ตี้ด้วยไหม ไม่ต้องนะครับผมเปลืองตังค์เนาะเขามาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยที่3ไปซะ
11
อู้ น้องเป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับผมคุณลูกค้าซื้อไปนะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยทางด้านการทอยลูกเต๋านะครับผม ย้ำอีกครั้งน้องเป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับผม
โปรดเลือกพื้นที่
สู้ตัวละครใหม่ๆไม่ได้แล้ว แล้วก็สู้ตัวละครในตำนานไม่ได้หรอกนะครับผมว่าตัวละครนั้นเขาแบบลูกรัก GM เนาะเขา
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ต้องทำการเสียเงินเพื่อทำการได้น้องมานะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเสียเงินขนาดนั้น ยังทอยลูกเต๋าไม่แม่นอีก
12
เขาจะเสียเงินกันไปทำไมใช่ไหมครับคุณลูกค้าเฮ้ยคุณลูกค้านี่ฉลาดมากเลยนะครับ โอเค
โปรดเลือกพื้นที่
กดตรงนี้อีกนะครับผม ดูดครับ เก่งมากครับผมน้องอนุบี
ตาฉันแล้ว
ยังไม่จบอีกเหรอครับผมพอได้แล้วไหม อ๋อน้องเขาอยากให้เรานะครับผมซื้อที่หมายเลข3ตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะ combo คอมจอยกันใน
โปรดเลือกพื้นที่
turn ถัดไปนะครับผม มาดูกันว่าจะ combo ยังไง เอาล่ะ
9
9นะครับผมแม้แต่คู่ขี้ยังไม่ซื้อมาเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย
ตาฉันแล้ว
ทอย2นะครับ เรียบร้อยครับ
2
กดเด้งนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ยัง2อีกรอบก็ได้
Double
โอเคก็เด้งอีกนะครับผมแล้วก็ว้ามายังเมืองของเราตรงนี้นะครับทำการ
2
เด้งครับดึงครับเชิญครับ
ตาฉันแล้ว
ยกเว้นข้ามบันทางครับแล้วก็ทอย3อีก1รอบนะครับผม
3
แต่เมื่อกี้แปลกหน่อยเนาะโอลิมปิกไม่ติด
โปรดเลือกพื้นที่
แต่มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับผมบางที skill มันก็ไม่ได้ 100% เนาะ คุณลูกค้าต้องยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคบัตเชอร์ปตี้ครับแต่จะลงหมอกนะครับผมกลับไปยังเมืองต้นหมอกของเราตรงนู้นพร้อมกับใช้การนางฟ้าในการตัดเขาโชโช ไม่ตัด แต่เรามี warp นะครับผมคุณลูกค้า อย่าได้เกรงกลัวนะครับผมถ้าคุณลูกค้าอยากให้อนูบิสโหดจริงๆคุณลูกค้าต้องมีความสามารถในการ
โปรดเลือกพื้นที่
warp เยอะๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่ความสามารถในการป้องกันศัตรูมาหน่อยก็ได้ ถ้าจะเกิดว่าลูกค้าแบบขี้ขลาด
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
กลัวศัตรูนะครับผมก็ใส่โล่ใส่อะไรมาก็ได้นะครับลูกค้า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อนูบิส ของโชว์รูมของเราเนาะหากคุณลูกค้าสนใจยังไงนะครับผมก็รออีเวนต์นะครับผมเพราะว่าอีเวนต์นี้น้อง อนูบิส ไม่มานะครับผมแต่มาแต่เจ้าสิงโตนั่นซึ่ง ถ้าเกิดคุณลูกค้ารอไม่ได้นะครับผมก็หาไปก็ได้เนาะตัวละครเก่ามากขนาดนั้นแล้วอ่ะ นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะหาสู้กับ อนูบิส ได้ต้องหาตัวละคร ระดับตำนานเลยมั้งแล้วก็ใส่ costume ให้น้องด้วยมั้งถึงจะสู้ อนูบิส ได้นะ ลาไปก่อนนะครับผมคุณลูกค้าขอลูกค้าใช้ความคิดดีๆนะครับผมในการเลือกหาตัวละครสักหนึ่งตัวเนาะเพราะว่าตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมก็ ใช้เพชรเยอะอยู่ในปัจจุบันนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เนาะ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ